สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า นะจ๊ะก็ ก่อนอื่นคงอาจจะต้องขอแสดงความดีใจกับสมาชิกของเราหลายท่านเลยที่ร่ำรวยกันนะคะโดยเฉพาะกลุ่มของ VIP วันนี้จัดไปค่ะ5335แต่หลายคนบนอึ๊บนั่นบนอึ๊บบนเรื่องอะไรคะเลขอันค่ะอาจารย์ได้ไม่เต็มที่ จัดไปค่ะนะคะประมาณนั้นก็เลขอาจารย์ไม่ได้ให้วันหวยออกเนาะไม่ได้ให้ก่อนหวยออกวันหรือ2วันให้มาต้องนานแล้วนะคะท่านก็ต้องรีบนิดนึงเนาะรีบนิดนึงเนาะเพราะว่าเลขแต่ต้องยอมรับส่วนหนึ่งอะค่ะว่าเลขค่อนข้างจะ น่ากลัวอยู่นะคะเหตุผลของคำว่าน่ากลัวก็เพราะว่า ในประวัติการยังไม่เคยเจอนะคะเลขเรียงแล้วก็เบิ้ลด้วยทั้งเรียงทั้งเบิ้ลนะคะก็คือ3 4 5เบิ้ล1 1เนาะน่าจะมี2สักตัวจะได้1 2 3 4 5 นะคะว่าไปเนาะก็จะประมาณนั้นนะคะ ก็ เลขออกไม่ตรงวันก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะเลขพิสดารเขาเรียกเลขพิสดาร แล้วมันพิสดารงวดเดียวไหมมันก็ไม่แน่เนาะเพราะว่ารอบต่อไปวันที่16สิงหาคมอะค่ะมันไปตรงกับวันพระนะคะมีโอกาสเบิ้ลหามเนาะต้องระวังเนาะ นะคะโอเค เดี๋ยว อาจารย์มาดูผลงานกันก่อนละกันเนาะนะคะ ผลงานของ ทักษะพารวยงวดของวันที่31กรกฎาคมนะคะประมาณนี้เนาะและท่านบอกอาจารย์ทำไมวันนี้ตารางเยอะจังนะคะก็มีสมาชิกบอกว่า ใส่ตารางไปสิฮานอยเขาจะได้เห็นว่าเข้า ว่าไปเนาะสำหรับวันที่31กรกฎาคมนะคะ รัฐบาลสีน้ำเงินเหมือนเดิมค่ะเลข3553ออมสินสีชมพูค่ะเลข1771และข้างล่าง3443นะคะประมาณนั้นแล้วก็ส่วนของฮานอยค่ะฮานอยนะเพราะอาจารย์ก็เริ่มจับมาหลายงวดแล้วเป็นปีแล้วไม่ใช่หลายงวดเนาะเป็นปีแล้วก็เริ่มก็สังเกตเห็นว่าเลขมันเข้านะคะสำหรับท่านที่แบบอยากจะไปดูสถิติของฮานอยว่าจะเป็นอย่างไรก็สามารถเข้าไปดูตรงจุดนี้ได้นะคะ ฮานอยวันที่31เนาะ อ่ะโอเคนะคะ31นะคะวันตอนหวยฮานอย พิเศษเนาะพิเศษเนี่ยออก96ค่ะ9669เนาะนะคะแล้วก็ฮานอยปกติ15ค่ะ1551เนาะแล้วก็2ตัวล่าง96อีกค่ะนะคะประมาณนั้น แล้วก็ฮานอย VP นะคะออก17ค่ะนะคะแล้วก็ข้างล่างออก39 93เนอะและราวค่ะราวออก05ไม่มีออก46ค่ะไม่ได้เขียนไว้เนอะ46เนอะนะคะก็กลับไปดูสถิติกันอาจารย์มองว่าเลขมันเข้าอยู่นะสำหรับท่านที่ไม่รู้เล่นเลขอะไรดีดูนี้สิคะดูนี้สิคะนะจ๊ะโอเคขออนุญาตวางละเอ้าลืมโชว์ นะจ๊ะขออนุญาตวางละ แล้วก็ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะอันนี้ก็ เข้าอีกเหมือนเดิมค่ะนะคะก็อาจารย์ให้เด่น4กับ1เนาะออก1อะไร1 1นั่นไงเนาะนั่นไง รอบที่ผ่านมาเนี่ยหลายอาจารย์หลายท่านอาจจะพลาดเยอะเพราะว่ามันเลขไม่ตรงวันและเป็นเลขเรียงแล้วก็เลขเบิ้ลด้วย เลขเสียนพระอะค่ะเนาะแล้วรอบนี้ก็น่ากลัวอีกนะคะ เป็นวันพระอีกนะคะจะต้องระวังให้เยอะๆเนาะนะ3ตัวล่าง601ไม่เอ๊ะใช่ปะ3ตัวล่างใช่601นะคะประมาณนี้ล่างก็11นะคะจริงๆอาจารย์น่ะใส่ตัวนี้เลข5ดันทะลึ่งไปเปลี่ยน อย่างงั้นก็ถูก3ตัวแล้ว <coughs> ได้ไรก็ถูกอยู่ดี11แล้วก็ล็อก4ก็ไปดูล็อก4นะคะสำหรับVP ของอาจารย์ต่ายจะได้สูตร1ไปนะคะ อาจารย์บอกดูล็อก4ไปดูที่ล็อก4ลากลงมาคือ4 3 5หวยออก4 5 3แบบนี้ค่ะนะคะเล่นไม่ยาก แต่ว่า มันมีทริคของมันอยู่นิดหนึ่งนะคะค่อนข้างจะ บางท่านใช้ไม่เป็นจริงๆคืออันนี้เป็นแค่คร่าวๆเนาะถ้าอยากใช้สูตรให้เป็นจริงๆต้องเข้ามาเรียนค่ะอาจารย์จะบอกทริคให้และสอนวิธีการหาเลขเด่นให้ด้วยนะคะประมาณนั้นสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง นะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนาะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรสูตร1เบิ้ลหาไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่นะคะ ส่วนสูตร2นะคะไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นั่นไงนะจ๊ะ ประมาณนั้นเลยซึ่ง รอบนี้อยากให้แฟนคลับของอาจารย์หรือสมาชิก VIP เข้าไปดูสูตร2มากกว่านะคะเพราะว่าสูตร1ค่อนข้างจะเอายากละ นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า มันเป็นตรงกับวันพระเนอะอาจารย์ก็ห่วงเบิ้ลหามด้วยต้องระวังด้วยนะคะ โอเคค่ะแล้วก็มาดูดับเลขดับบนนะคะเลขดับบนงวดของวันที่31นะคะอาจารย์ ให้ หวยออก53นะคะ ก็มาสแกนกันว่า53มีหรือไม่ อันนี้35นะตุ๊ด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  ตุ๊ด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  แสดงว่า สัญญาณบอกมาแล้วว่าดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่ได้ตลอดเลยเนาะนะคะก็ประมาณนี้นะอย่างน้อยเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะคะอ่ะโชว์แป๊บหนึ่ง เพื่อเป็นการลดต้นทุนกับแฟนคลับของเราทุกท่านเนาะแล้วก็กลุ่มของ VIP ก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยเพราะว่ารอบนี้อาจารย์ให้ไป3553นั่นเองรวยๆอีกแล้วนะคะส่วนกลุ่มของปฏิทินนะคะรอบนี้ นะคะก็อาจารย์ให้35ออก53นะคะแล้วก็เลขเด่นของอาจารย์คือ3กับ5เนาะประมาณนี้นะคะ ปฏิทินรอบปี64นะคะที่อาจารย์ทำเป็นครั้งแรกเนี่ยอาจารย์ถูกไปทั้งหมด20งวดค่ะนะคะใน24งวดนะคะอาจารย์ให้ไป20งวดเนาะแล้วก็ในปี65อาจารย์ให้ไปถึง22งวดถูกไปถึงโอ้โหถูกกันรัวๆเลยนะคะแต่รอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพอสิ้นปีแล้วรอบปีนี้จะถูกกี่งวดแต่อาจารย์ว่าถูกรัวๆเหมือนเดิมค่ะนะจ๊ะนะ แล้วก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายเพื่อ นี่เลยนะคะ แชทก่อน เนาะหมายเลขไลน์ 08 0815915987 นะคะ 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line สำหรับเบอร์เก่าสามารถยังติดต่อได้อยู่นะคะ08 0909282626 ค่ะ ID Line 635915 เนาะประมาณนี้ นะคะก็สามารถติดต่อได้ทั้ง2เบอร์แต่อยากให้ติดต่อเบอร์ใหม่มากกว่าเพราะว่า เบอร์เนี้ยค่ะไลน์เต็มนะคะเดี๋ยวติดต่อยากเนาะอาจารย์ก็เลยเปิดช่องทางใหม่ให้นะคะเรามาดูในช่วงของทักษะไม่ใช่พูดผิด <laughs> ราศีไหนจะจับเงินล้านค่ะเรามาดูกันเนาะในส่วนของราศีเมษ แป๊บนึงนะคะ ในส่วนของราศีเมษ ปึ๊ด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  นะคะในส่วนของราศีเมษนะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า judgment นะคะเขาบอกว่าในช่วงของราศีเมษช่วงนี้ต้องหมั่นทำบุญให้มากขึ้นนะคะศีลทานภาวนาให้มากๆเพราะมันเหมือนทำอะไรแล้วมันติดติดขัดขัดไม่ได้ราบรื่นดีนะคะประมาณนั้น แสดงว่าบุญเริ่มหมด <laughs> นะคะทำบุญให้เยอะๆเนาะอาจจะทำบุญบริจาคเลือดนะคะทำบุญลงศพปล่อยนกปล่อยปลานะคะ อะไรก็ตามค่ะที่เป็นบุญศีลทานภาวนาทำให้เยอะๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดติดขัดขัดมันจะราบรื่นดีนะคะโอเคนะคะแต่จะเข้าไปดูในดวงของส่วนลึกอีกทีหนึ่งต้องไปตรวจในดวงของดวงเฉพาะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนี้เรื่องของโชคลาภถามว่าโดดเด่นไหมเขาเรียกว่าบุญทำกรรมแต่งนะคะทำบุญเยอะได้เยอะนะคะเพราะว่าบุญขึ้นมาอยู่ที่ Judgment แล้วก็บอกว่าให้ทำบุญนะนะคะเลขที่อาจารย์จัดให้ในงวดนี้ของราศีเมษคือ27ค่ะนะคะต่อไปค่ะคนราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภได้ไพ่ของคำว่า The Chariot นะคะเขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยต้องอดทนต้องสู้ต้องดิ้นรนนะคะทุกอย่างจะผ่านไปได้แต่คุณเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะประมาณนั้นแต่ในเรื่องของความรักให้ระวังนิดนึงท่านที่ยังโสดระวังเจอคนมีเจ้าของนะคะหรือท่านที่มีเจ้าของแล้วให้ระวังคู่ของเราจะมีปัญหานะคะประมาณนั้นเนาะนะคะแล้วก็เรื่องของการงานถือว่าโดดเด่นอยู่นะคะมีงานเข้ามาเยอะค่ะนะคะจับงานให้ทันจับเงินงานให้ได้จับเงินที่ดีนี่นะคะกับหมายเลขของอาจารย์ค่ะ03นะคะต่อไปค่ะราศี มิถุนนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Empress เนอะเขาบอกว่าช่วงนี้คนราศีมิถุนมีก็สุขสบายดีงานการคล่องตัวดีมีโอกาสของการบุกเบิกหรือทำการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นเรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นนะคะสำหรับคนราศีมิถุน เลขที่อาจารย์จัดให้คือ36ค่ะ ต่อไปค่ะคนราศีกรกฎนะคะได้ไพ่ของคำว่า Temperance มีเรื่องบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงชะตานะคะเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องบ้านเรื่องช่องเรื่องรถเรื่องลานะคะให้ระวังให้มากที่สุดเนาะระวังความใจร้อน ด่วนได้ด่วนเสียให้ระวังตรงจุดนี้นะคะมีโอกาสของการ เจอหนทางที่สว่างไสวขึ้นนะคะมีอะไรสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะสำหรับเลขของคนราศีกรกฎนะคะอาจารย์จัดให้19ค่ะต่อไปค่ะคนราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Moon ได้ไพ่ของคำว่า The Moon นะคะก็ เดี๋ยวนะ ได้ไพ่ของคำว่า The Moon นะคะคนราศีสิงห์นะคะสิ่งที่จะต้องระวังก็คือมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องทำให้อาจจะต้องให้เราเนี่ยปลดล็อกชีวิตของตัวเองนะคะสิ่งที่ยึดติดยึดเหนี่ยวอ่ะรู้จักปล่อยวางแล้วปัญหาต่างๆมันจะหลุดหรือออกไปได้ง่ายขึ้นนะคะเรื่องของความรักบางทีมันไม่ได้ดั่งใจก็ปล่อยมันเลยไม่ต้องไปสนใจรักไม่ยุ่งมุ่งแต่เงิน นะคะพุ่งประมาณนั้นเลยเนาะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ค่ะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ในเมื่อมันทุกข์เพราะรักเราก็หาสิ่งที่ทำให้เราสุขเช่นถูกหวยมีเงินทำงานเอาว่าไปนะคะหาทางอื่นเข้ามาทดแทนมันแล้วมันจะปลดล็อกกับชีวิตของตัวเองได้เนาะกับหมายเลข661ค่ะนะคะต่อไปค่ะราศีกันอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่า The River นะคะเขาบอกว่าคนราศีกันช่วงนี้มีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลแต่ถามว่าจะมีทางออกไหม เทวดาบอกว่าหมั่นสร้างกุศลนะสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะศีลทานภาวนาให้มากๆนะแล้วคุณจะผ่านวิกฤตปัญหาตรงจุดนี้ไปได้ชีวิตคุณเกิดความมั่นคงอย่างแน่นอนกับหมายเลข46ค่ะ ต่อไปค่ะราศีตุลนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Death นะคะช่วงนี้คนราศีตุลนะคะอาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องของการป่วยเจ็บป่วยได้ไม่ได้เรื่องของญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นหมั่นดูแลทำบุญให้เยอะๆนะคะแล้วก็สิ่งที่เรา ตั้งความหวังหรือรอคอยอะค่ะมันมีทางออกอยู่นะอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผ่านได้ไหมผ่านได้อย่างแน่นอนกับหมายเลข62ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนราศี กันราศีพฤศจิกนะคะได้ไพ่ของคำว่า The World นะคะเขาบอกว่าคน ราศีเนี้ยจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นนะคะมีโอกาสของการเดินทางไกลไปต่างประเทศได้ไม่ได้หรือทางไกลได้ไม่ได้มีโอกาสของการที่จะร่ำรวยได้ไหมได้นะคะสิ่งที่เราคาดหวังเงินถือว่าดีการทำงานที่มีสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของ import export หรือคนต่างชาติถือว่า work มากๆหรือได้คู่ต่างชาติยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะแล้วก็เลขเครียดแล้วก็สิ่งที่คุณรอหวังรอคอยมันไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะรอต่อไปนะคะแล้วก็มันเร่งสร้างให้เร็วๆมากๆขึ้นนะคะกับหมายเลข51ค่ะต่อไปค่ะคนราศีธนูนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Tower ระวังเรื่องของการพูดการจาการเจรจาการพูดให้มากๆอาจจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นได้ง่ายให้ระวังให้มากที่สุดนะคะปัญหาแต่ละอย่างเนี่ยมันอยู่ที่อารมณ์นะคะ ปล่อยวางแล้วก็ทำอารมณ์ให้ร่มๆอย่า ยึดติดบางสิ่งบางอย่างเป็นสาระมันจะทำให้เราเครียดนะคะเรื่องของการเงินการทองก็ให้ระวังปัญหาเรื่องของหนี้สินเรื่องต่างๆที่เข้ามาอย่างฉับพลันด้วยนะคะแต่โชคลาภอาจารย์จัดให้คุณค่ะกับหมายเลข52ค่ะ ต่อไปค่ะราศีมังกร นะคะราศีมังกรอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า Hierophant นะคะช่วงนี้คนราศีมังกรอาจจะเข้าวัดเข้าวามากขึ้นทำบุญมากขึ้นนะคะสิ่งที่คอยสิ่งที่คาดหวังหรือเทวดาจะช่วยมันบอกว่าถึงเวลาของคุณแล้วสิถึงเวลาของคุณแล้วสินะคะก็จะมีโชคชัยเกิดขึ้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ ในระยะอันใกล้นี้ด้วยนะคะกับหมายเลข75ค่ะต่อไปค่ะราศีกุมนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Fool นะคะเขาบอกว่าคนราศีกุมเป็นคนที่รักอิสระไม่ชอบให้อยู่ใต้อานัตใครนะคะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากเกินไปอาจจะทำให้ตัวเองพลาดได้อย่างน้อยให้ไปตรวจเช็คตรวจดวงชะตานะคะตรวจดวงว่าเราควรจะไปหรือจะอยู่หรือยังไงอะไรก็ว่าไปเนาะประมาณนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกแต่ถ้าคุณ อย่าชะล่าใจให้มากนะคะแต่บอกได้เลยว่าคนราศีกุมกล้าได้กล้าเสียกล้าชนด้วยไอ้ยะนะคะสู้ต่อไปค่ะทาเคชินะคะกับหมายเลข17ค่ะต่อไปค่ะราศีมีนราศีสุดท้ายโอ้โหอันนี้แจ่มมากนะคะได้ไพ่ของคำว่า The Sun นะคะบ่งบอกถึงอะไรคะคนราศี มีนนะคะสิ่งที่คาดหวังหรือสิ่งที่เรา พึ่งพาอยู่ตรงนี้ค่ะจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้หรือไม่มันบอกว่าได้แน่นอนนะคะ จะในระยะอันใกล้ด้วยนะคะปรารถนาอยากจะเกิดความมั่นคงในชีวิตเกิดได้อย่างแน่นอนนะคะจะประสบความสำเร็จเนาะแต่สิ่งที่อยากแนะนำก็คือหาผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำปรึกษาจะลงทุนอะไรหาผู้รู้จริงมาให้คำแนะนำจะดีที่สุดนะคะหมายถึงเรื่องของการลงทุนเรื่องของความรักก็มีโอกาสของการเจอรักใหม่แต่ตรวจสอบให้ดีๆนะคะว่าเขามีคู่หรือยังว่าไปเนาะคะกับหมายเลข37ค่ะนะจ๊ะโอเคพูดไปทั้งหมด12 ราศีเรียบร้อยแล้วนะคะก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะกับความสุขที่กำลังจะมาถึงอันระยะใกล้นี้ด้วยนะคะประมาณนั้นแล้วก็ สำหรับ VIP นะคะมีสมาชิกสอบถามมาว่าการเข้า VIP เข้าอย่างไรท่านที่ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งอะไรเยอะ <laughs> นะคะอาจารย์พูดอะไรทุกคลิปนะคะเพราะบางท่านนะคะเขาก็ไม่ได้ดูทุกคลิปเนอะดูคลิปนั้นคลิปนี้ไม่ได้ดูอาจารย์รู้ได้อย่างไรล่ะก็ยอดผู้ติดตามผู้ดูแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันไม่ได้เท่ากันนี่คะ <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะอยากรวยอยากเฮงก็ต้องดูกันทุกคลิปนะคะเพราะของเรามันต้องทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปอย่างแน่นอนค่ะนะคะสำหรับ VIP เข้า1เส้นนะคะจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย3งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะแต่ถ้า3เส้นอาจจะเป็นหินถูกหวยนะคะ Tiger Eye หรืออาจจะเป็นปีเสียกินสีหยกน้ำผึ้งและอื่นๆอีกมากมายนะคะ3เส้นคุณจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย10งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะสูตร1สูตร2ต่างกันตรงไหนอาจารย์สูตร1เบิ้ลหาไม่นะสูตร2ไม่หวั่นแม้หวั่นมากๆจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นั่นว่างั้นเลยนะคะซึ่งในรอบนี้สิ่งที่จะต้องกังวลมากที่สุดก็คือ มันตรงกับวันพระซึ่งมีโอกาสของเบิ้ลหามเกิดขึ้นดังนั้นอย่า อะไรอ่ะ อย่าโลภไม่รู้จะพูดยังไงดีนะประมาณนั้นเล่นพอประมาณแล้วกันนะคะลอตเตอรี่ก็ใบสองใบพอติดไว้ชื่นใจนะคะแค่นั้นพอค่ะวันนี้อาจารย์ต่ายอาจจะพูดเยอะพูดมากนะคะก็คงอาจจะต้องถึงเวลา bye bye นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ขออยู่กันก็คือการช่วยกันกดไลค์นะคะให้อาจารย์จะได้มีกำลังใจรีบออกคลิปไวๆนะคะกดแชร์เพื่อเป็นการบอกบุญนะคะเพื่อให้ทุกคนที่เข้าไม่รู้ว่ารู้จักอาจารย์จะได้เข้ามาติดตามผลงานว่าของอาจารย์ต่ายแน่จริงขนาดไหนนะคะรวมไปจนถึงการกดติดตาม นะคะหรือ Subscribe แล้วมันขึ้นระฆังขึ้นมากดระฆังที่มี2ขีดกริ๊งกริ๊งนะคะเพื่อเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วนะจะได้ไม่พลาดโอกาสของการได้ติดตามผลงานกันเนาะนะคะวันนี้ก็อาจจะต้องบ๊ายบายใครกดติดตามอาจารย์ขอแช่งให้รวยค่ะนะคะขอให้ถูกหวยทุกงวดกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์วันนี้บ๊ายบายไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ